กลับมาในมือเคียงคู่กันมา งานไหนละมีใจอายไปสั่งหักวันน้ำตาซึมไอลืมผู้ส่งแก่ทั้งหัวเสียเอาไปส่งสัญญาอยู่คนเดียวลืมสัญญานั้นอย่าลืม สัญญานั้น คนกันและพอเนอ
พบกับความส่งต่ออีกหนึ่งเพลงของน้องใหม่ฝากไว้ในความเมตตาของแฟนๆนี่คือเพลงของปราณีเพชรบ้านแพง
ขอบคุณแม่สวัสดีพี่น้องครับ อุดรหน้าตาดีส่งเสียงเร็ว พอสอบ่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอบ่เปลี่ยนแต่ว่าหัวใจนั้นเลยสัญญาเป็นไปตามกาลเวลานำพาความรักเข้าไปแต่พอตอนนั้นอยากให้รู้ว่า ว่าในหัวใจไอ้ยังคงมา คำสัญญาที่มีต่อกันคือเก่านั้นอายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขา อยากรู้ยอมรับคนเอานั้นแค่เป็นบ้าให้บอกจะรอแต่รู้ทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเป็นสองตั้งเวลาแล้วคนลา ใจ ขอบคุณครับ ลาเธอเจ้าไอ้ที่สองทางที่ว่าไอ้แท้ที่กับเจ้าเรื่องที่เคยบอกต่อกันกับเวลาที่เคยมันต่อว่าให้รักษาตัวเองแทนตายไม่เป็นคำว่านั้นแทนที่แทนที่ดีที่โมโทมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบอกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันในสายมันเจ็บอยู่เด้อมันเจ็บอยู่เด้อในหัวใจ นัดที่ไอ้มาเพื่อบอกลาสันบอกทำไมพักเจ้าเอาแม่ตายแต่สุดท้ายใจ ยังลา ตามคำสัญญาเป็นไม้ ที่บอกมีไอให้มันเสียเวลาต้องแค่ติดร้องตาร้องไห้ ที่มีไผนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแก้วรอนตอนที่ที่ลาเข้ามาหลอกใจยามท้อ พอสอดสิหมุนเวียนเป็นสุขพอสอดสิหมุนเวียนแข่งเคยแก่ตามที่เหลือเลิกไปเลยทางเอาว่าสารความหักเดือนนี้อย่ามีอีกเกินเลยสิอวยคือความเจ็บคืนนี้จะความเจ็บช้ำใจรักกับมันผ่านฟ้าผ่าแรงใจรักกับมันผ่านฟ้าผ่าแรงผ่านลงเพลงแห่งแทงใจอายแทงใจ อาย ขอบคุณมาเลยจากพี่ชายนะครับ
มาต่อเพลงส่งต่อเพลงของเสียงดาวเอกเอกรัตนบุรี สวัสดีทักทายพี่น้องแฟนพี่น้องอุดรธานีสุขุมทุกคนเด้อ คุณภาพอะไรเด้อ หมอลำมาหลายปียังบ่มีมาลัย คล้องพวงใหญ่ๆติดรังสีแดงสีเขียว สังเกตดูว่าเธอ
เอาละครับตอนนี
ขาดของบ่ดังในโซเชียล
้ ลุกกันหมดแล้วครับผมไม่มีที่นั่งแล้วครับ
บ่มีอายคนเดียวนี่ละเป็นสายหมอลำยามเดือนออกร้อยแฟนเพลงต้องร้องมาลายกระดัง เรื่องสีหาประจำโอนออนไลน์มาไล่กองคำ พิมพ์ใช้ปากกาที่ขาเบอร์หน้าจอเด้อคำส่วนตัวเราเองแฟนเพลงก็จดในความทรงจำหมอลำคนช้า ยังออกลำหัวใจแย่ ก่อนสิแจกบอกเตยลาทั้งหมู่ ก่อนสิแจกบอกเตยลาทั้งหมู่เสียงดังๆดูแฟนเพลงต้องสองมอง ตั้งท่าร้องให้ได้มวนคือเขาแต่ติดโตเราที่ตกใจมาไล่เตือน สังเตือนบ่มีเลยน้องมาเลยคล้องคอเศร้าใจมอง สิเหตุจังใดพวกเราไม่เคยสนหมอลำคนจนบ่พอลอยน้ำโม ขอบคุณครับ รู้ตนซาเจ้าของแห้งเด้นอมันรู้ตนซาเจ้าของแห้งเด้นอยคนอยากมาคอยซื้อมาไกลบ่แม่นไทยเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นเจิญยกอยากโดดลงเวที นาทีน้อทางอายน้อทางอายเอ เอ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องที่มอบให้ศิลปินเด้อให้พี่น้องได้กลับขึ้นไปหลายๆเท่ารวยๆสุขทุกคนเด้อ เอาคนมักมวนส่งเสียงดังๆได้เลย มาครับ สังเดือนบ่มีเลยน้องมาไล่ของคอเศร้าใจมอง สิเหตุจังใดพวกเราไม่เคยสนพอลำคนจนบ่พอลอยน้ำโม ฮะ รู้ตนซาเจ้าของแห้งเนอมาหลุดตนซาดเจ้าของแห้งแน่นอนเพิ่นยานมาก่อนถือมาไกลโอแม่นไทยเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนงงอยากโดนลงเวที นานาทีโนทางอาย โนทางอายเอ เอ โอ้ยอ่อนซ่อนในมือกอง เห็นผู้สาววันไหนตีใส่ผู้สาวอย่างเดียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ
ขัตติยราชเจ้าองค์เอกผู้บดลนันทานางแม่เมืองแพงลานปกครองสั่งมินทิรานครใหญ่ปราบปิ่นท้องทอนเท้าแนวเนื้อนอสกุลที่ข้ายุโกโหตุมหาราชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอถวายก๋วยเตี๋ยวพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอนยันซุ่มเจ้านั้นลืมลายเดลานอง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบปลื้มยังทำได้เป็นบอก โอ้ยบอกอีกเถื่อเด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด และขออยู่ในวงการร้องความแฟนทุกวันมือ คือสมัครยังฟังแน่นหากมอนมีแฟนแฟนพวกพี่น้องบ่เปิดนาย ละมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้อ อีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้ น้อง โอ้ย ลา
เชิญนั่งพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อพักผ่อนสัก โอ้หนาว
ผู้วดลนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี มเหสีคือนันทาอยู่มาเคียงเจ้า
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแท้ๆแต่เมียซ่อนหากบ่มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองที่ลามาบ่นานหลายฝ่าหลายปีประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยผู้ฟันธัญญาหารน้องนันทาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไปไกลฟังนางไกลหัวกะที่ไปวันนี้และวันพรุ่งพี่ก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ้านเราสมควรเสียพิเศษได้แล้วหรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
แล้วว่าโอ้น้องนั่นท่าเองก็กัดกุมคือไฟสุมในห้อนี้ พี่น้องบ่มีหญิง ในหัวใจบ่าวเท้า จากสิเว้าว่าจังได้ แต่ละมือมีแต่ใดไปเล่นว้าวกับเสนา หรือว่าสีพันยังพระปิ่นทองบ่ทัน เสด็จพี่เพคะ
อันใดเนาะ
เรื่องนี้หม่อมฉันคิดว่าพระปิ่นทองเองน่ะคงสิยังบ่ทันได้พบพอเนื้อคู่จังสันล่ะเพคะเสด็จพี่
อืมน้องคิดเช่นนั้นเอง
เพคะเสด็จพี่ สาม
ไปคะเสด็จแม่
มาส่งมือลอยเดี๋ยวนี้คิดฮอดไผ
ว่าได้มาไปคะเสด็จแม่ อันคนเขาจะขึ้นลูกหลายเห็นไหมคะ
เพิ่นอยากฟ้อน
สามเอ้ยตอนนี้สวยแล้วพระปิ่นทองไปใส่คือว่าเขาฟอน
ว่า เดี๋ยว ให้หมอแผนฝากบอกคนอยู่หน้าห้านได้ไหมคะ
ฝากที่ไหนเนาะ
จะไปดึงหมอลำหลายแล้วพี่น้องเด้อหมอลำตกสามหัวกันที่ว่าตายอยู่เนี่ย ยังไม่มักดึงหมอลำกันแล้วกันเนี่ยแหละ เจหอมดอกแก้วนั่นล่ะแล้วมันฉันไปเอิ้นมาให้ไหมคะเสด็จพ่อและเสด็จแม่ อ่าอยู่นี่นะครับ นัดกันอยู่ข้างในเลยนัดกันอยู่ข้างในเลยก็เลยมาเจออยู่ข้างในดึงเด้งดึงเด้งดึงโอ้หัวหลายกัน
หัวเสียงบ่เนาะ
เมื่อยน่ะ พระปิดทองเสด็จพ่อก็เสด็จแม่เอิ้นเป่าเข่าไหมคะ หัวล้านไหมคะ